ดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับตอนนี้กับรายการ เอ็ม จี ที วี นะครับ ดูครับมีอะไรให้ดูนิดหนึ่ง นี่ครับ ใครไม่รู้แม่งลดหัวผมครับ จากหัว โอ้โห เกือบจะหัวม่วงอ่ะ เออ ง่ายๆ หัวส้มอ่ะ เออ กลายเป็นหัวอันนี้ ใครแม่งลดหัว ไม่รู้ว่าทำผิดอะไรครับ ดู ชัดไหมทำอะไรผิด <laughs> อ่าจะโดนลดหัวนะครับ เดี๋ยวก็ไปเคลียร์ครับผม ส่วนใครที่อยู่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ฝากท็อกหน่อยละกันนะครับ ผมไม่ได้ใครเข้ามาพิมพ์ว่า เอ็ม จี ครับ เอ็ม จี พิมพ์ว่า เอ็ม จี นะครับ ผมไม่ได้ได้หัวคืน นี่ครับ ไอ ดี โอเคครับ บ๊ายบายครับ ชอบกดไลค์ ชอบมากกดซับสมัครวันนี้บ๊ายบายครับ